สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลาสวรรค์เนาะเมื่อนี้เฮากลับมาอยู่ที่บ้านแสนสองเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องก็มาเห็นครอบครัวหนึ่งนี่แหละเฮาก็อยากมาสัมภาษณ์เพิ่นเนาะเพราะว่าเห็นเพื่อนเพิ่นก็ หลังน้อยๆนะหลังบ่ใหญ่ปานใดเนาะก็มีคนที่ว่า แม่ป้าผู้หนึ่งเพิ่นก็แนะนำมาเนาะก็เลยสิมาถามเพิ่นว่าเพิ่นอยู่กับไผเพิ่นมีข้าวกินบ่ชีวิตครอบครัวเพิ่นเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเพิ่นมีไร่มีนาเฮ็ดบ่เนาะไปเบิ่งไปชมกันเนาะเพิ่นก็แนะนำมาว่าข้าวน้ำเพิ่นก็บ่ค่อยมีกินมาซี่แหละเนาะไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องสบายดีเอ้ย
สบายดี
โดยเจ้ามีชื่อว่าใดๆเนาะ
ชื่อว่านางต้าย
โอ้ชื่อใต้
โดย เรือนทุกข์ยากนี่แหละออกจากพ่อจากแม่
เจ้า เป็นคนบ้านนี้เลย
โดย
เพื่อนหลังนี้อยู่กันจักคน
อยู่สี่คน
อยู่สี่คน
โดย
มีพ่อแม่ลูก ลูกสอง ลูกมายิงหรือผู้ชายเนาะ
ผู้ชายหมดสอง
ผู้ชายว่าสอง
โดย
อันนี้เป็นเพื่อนของเจ้าโดยตรงเลย
โดย
ข้าวน้ำเด้
ข้าวน้ำข้อยก็ขอกินนำบ้านนำเมือง บ้านเมืองให้ได้ ลางเทื่อขุดจิหล่อจินาย
อ๋อ
หาเห็ดหาหอนแลกกิน
โดย เพิ่นว่าบางเทื่อก็ขุดจิหล่อจินายหา
เด้อ
เฮ็ดหาหอนแลกกินเนาะพี่น้อง
โดย
เพื่อนเจ้านี่ฝนตกก็หัวอยู่บ่
ก็รู้อายุเบื้องหน้า
อันอายุจะจักปีค่อยถามเลย
อายุข้อยบ่จักแหละ
อ๋อบ่จัก
โดย ข้อยบ่จักอายุข้อย
บ่จัก เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
ข้อยก็ช่วยบ้านช่วยเมือง
ซอยบ้านซอยเมือง
ช่วยนำ โดย ช่วยบ้านช่วยเมืองกิน
พอ
อยู่นำเอื้อยนำน้องไปซี้แหละ อยู่นำบ้านนำเมืองว่าเสีย ยากเลี้ยง อยู่นำมันซี้แหละ หาเห็ดได้ก็ได้กิน หาเห็ดบ่ได้ก็บ่ได้กินบางมื้อ
ข้าวน้ำนี่อึดเนาะ
โดย ข้าวน้ำก็บ่มีแหล้วเอื้อยน้องเอ้ย เงินคำก็บ่มี อยู่ไปซี้แหละ
อยู่ไปนำไปนำบ้านนำเมืองว่าง่ายก็เนาะอันนี้เป็นเดินเจ้าเองบ่
โดยอยู่นำ โดย
ดีแต่มีที่เจ้าของเองเนาะ
โดย
ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ
เป็ดสี่โต ไก่สามโตเลี้ยง
อยู่
ขอบ้านขอเมืองนี่แหละเลี้ยง
โอ้อยู่นี่ข้าวกิโลเท่าใดข้าวสาร
ก็บ่รู้อยู่เด้อ ข้อยก็มีแต่แลกกินขอกิน ก็บ่ได้ค่อยได้ซื้อ
อ๋อแลกนำชาวบ้านที่บ่ได้ซื้อ
โดย
พี่น้อง
เพิ่นให้มื้อละถัง ลางเทื่อก็ได้จิหล่อมาก็ได้ถังอันนี้แหละ
ทางเขียวนี่บ่
โดย ถังเขียวนี่
ชีวิตเพิ่น
อยู่ไปแบบนี้แหละ
นอนหลายคนนี่เนาะพี่น้อง
โดย โดย
เนาะเฮาก็จะค่ะ
โดย โดย
เดินเฮือนเดินชานเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง มันอยากสีลุบๆเนาะแถวนี้เบิ่งคือน้ำอยากท่วมบ่
น้ำก็ไหลมาก็ท่วมอยู่ ไหลผ่านตารางนี่แหละไป เปียกเปื้อไปหมด อยู่ไปไปซี้แหละเอื้อยน้องเอ้ย
คัน บ่คันฝนตกนี่น้ำท่วมอยู่บ่
ท่วม ท่วมมันไหลมาเด้ มันมีพายเด้
โอ
มันก็ไหลมาตามไร่นานี่แหละ
้
ท่วมคือกัน
บ่เฮือนเจ้ามันเตี้ยพร้อมเด้เนาะ
โดย
พี่น้องชีวิตเพิ่นก็
เตี้ย
เลี้ยงลูกสองคนเนาะเพิ่นก็อยู่กับครอบครัวเพิ่นนั่นแหละแต่ว่านี่เฮือนเพิ่นก็ประมาณนี้แหละพี่น้องก็อย่างที่เห็นนี่แหละเนาะหลังบ่ใหญ่หลังน้อยๆข้าวกินก็อึดอึดเนาะว่าง่ายๆก็ได้
อึดข้าวยากแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นเพิ่นก็หาขุดจิหล่อหาเห็ดหาหอนไปเปลี่ยนเอานำเขาเจ้าเนาะ
ไปเปลี่ยนนำเพิ่น
อีกอย่างหมู่บ้านนี่ก็ไกลจากเมืองหลายเนาะ
โดย
ถ้าเข้ามานี่รีบๆๆเข้ามาเลย
<laughs> ไกล
คือสิบ่ได้ไปเมืองไปหยังเนาะเออ
บ่ได้ไปจักเทื่อแหล้ว อยู่บ้านนอกบ่เคยได้ไปเมืองบ่เคยเห็นนัก
เออ เออ
เพิ่นว่ากรุงเทพก็ว่ากรุงเทพนำเพิ่น
เออบ่เคยไปบ่บ่ได้เคยไปเฮ็ดงานหยัง ผัวเจ้าได้สัตว์แต่ละมื้อนี่สิเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังบ่
ผัวหั้นไปขุดไม้
โอ้ขุดหากไม้
ไปรับจ้างเพิ่น
โอ้ หากดูหากหยังสิบ่โอ
โดย หัก้ดูหักหยังนี่แหละ
ไปขุดรับจ้างเพิ่น
โดย
เพิ่นก็ให้ค่าแรงมาคือสิมื้อได้มื้อบ่ได้หั้นแหละเนาะ
เพิ่นให้แรง มื้อได้ก็ได้มื้อบ่ได้ก็ อยู่ไปขุดจิหล่อจินายไป
อืม นี่เนาะพี่น้อง
นำบ้านนำเมืองเพิ่นได้แล้วก็ได้แลกบ่ได้ก็อยู่พาลูกอยู่
อืม ก็มีแบบมีบ่บางเทื่อที่แบบพาลูกอดข้าวอันนี้
มี
มี
โดย
เออ
มีบางมื้อก็กินข้าวเย็นจงไว้ปั้นหนึ่งไว้ให้ลูก
เออ
ลางเทื่อแม่ก็บ่ได้กินลางเทื่อก็แกงหน่อไม้ซื่อๆ
อืม อาหารการกินก็สิมีแต่แกงหน่อไม้กับเห็ดกับหยังไงเนาะช่วงนี้
ขุด โดยโดย
น้ำในได้เจ้าใส่ใช่นะ
น้ำก็ตักเอา
ไปหาบเอาโอ
อยู่สางพู้นแหละหาบเอา
้
มีน้ำสาง
อืม
อยู่บ่อนห้วยพู้นแหละเจ้าว่า
อืมเพิ่นไปหาบอยู่ห้วยเนาะพี่น้อง
ไปหาบเอาอยู่ห้วย
อืมหันบ่ลูกชาย
ลูกชายจับเหล็กนะ
เออลูกชายเพิ่นเนาะพี่น้องอยู่พุ่นเนาะเพิ่นก็ อยู่พุ่นลูกชายเพิ่นก็เนาะ
ผู้ใหญ่ก็ไปเรียน เข้าโรงเรียนม.5
อืม ม.5 เลยจักปีเนาะ
ม.5 ก็จักปีแหละ
<laughs> บ่จักฮอดแบบอายุลูกเจ้าของเลย
ข้อยบ่ได้เข้าโรงเรียน
เออเจ้าก็บ่ได้ฮู้หยังเลยเจ้าก็แบบตรงซื่อนี่แหละ
ข้อยก็บ่รู้หยัง
เอออยู่ซื่อเนาะ
ข้อยบ่ได้เข้าโรงเรียนข้อยอยู่ซื่อๆนะข้อยบ่ได้ไปไสอยู่นำบ้านนำเมืองอยู่นำเอื้อยนำน้อง
อืม อืม
มีพ่อแม่ก็บ่ได้ไปอยู่เพิ่นบ่ได้อยู่นำเพิ่นอยู่แต่เอง
โดยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งเฮือนหน่อยเด้อ
โดย
เดี๋ยวสิพาเบิ่งเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นทางเจ้ากินน้ำผลบ่
กินน้ำผล
เออน้ำผลเพิ่นก็นี่เนาะพี่น้อง เอากาบกล้วยเนาะโต่
เอากาบกล้วยตรง
งเอา
โดย
นี่เนาะพี่น้องเฮือนเพิ่นก็เนาะดีแต่ว่ามุงสังกะสีเนาะแต่กำลังบ่ใหญ่ดอกอยู่สี่คนก็ถือว่าโอ้แบบว่าอึดอัดเติบหั่นแหละเนาะพี่น้องเพราะว่ามันก็ ลังน้อยแล้วก็แคบเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งอันน่ะ โอ้มีแต่ซ้ำมะเล็ก สำเล็กเต็มอยู่เด็กน้อยหลายอยู่เนาะหมู่บ้านนี่
ลูกหลานจ้ะวะ
เบิ่งข่อยก็สิบ่ได้ขึ้นไปเพอเฮือนเพิ่นก็เตี้ยอยู่เนาะนอนแถวนี้แหล้วเนาะ
โดย
ก็บ่ได้มีหยังเนาะไม้แป้นเพิ่นก็ใช้อัน
บ่ มีใช้ผ้า
ไม้พากเอานะพี่น้องซับพากเอาเนาะ
โดยซับผ้าใส่
อันนี้ พากันนอนอยู่ตรงนี้บ่
โดย
บ่ได้มีหยังเนาะเฮือนนี่ก็ได้ผ้าห่มผ้าแพรก็
บ่มีหยัง ธรรมดา
ธรรมดาเนาะพี่น้องนี่เบิดเท่านี้ในเฮือนเพิ่นก็ได้
เออหมดเท่านี้แล้วจ้ะวะ
อันนี้เป็นหยังนี่
ห้ำ
หำเนาะ
เกลือเป็ด
ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
ไก่
ก็ไปแต่อีตนเพิ่นเนาะคือสิแบบอยู่ลำบากเติบอยู่ได้นี่ค่ะ
ลำบากแหละ
มันบ่สาดพิลึกบ่น่ะผู้
ชาตินั่นแหละจ้ะวะชาติบัดละฝนตกกระสาดทางนี้กระสาด
ไม้เพิ่นเฮ็ดเฮือนก็
มีแต่ไม้กลมมืด
มีแต่ไม้กลมเนาะพี่น้องเสาก็เสากลมนี่
โดย มีแต่เสากลม
สังเกตเบิ่งอันนี้ก็
เสากระดอกหมดเลยแหละทางนั้นกระดอกหมดเลยเสากะไม้ครับ
แถวนี่มันบ่มีโคกไม้บ่หรือว่าแนวใด
มีคือกันแต่บ่มีเงินเลยบ่มีเงินซื้อ
บ่แม่นของเฮาใช่ไหม
โดยมีแต่ของเพิ่น
มีแต่ของเพิ่น
โดย
มีแต่ของเพิ่นเนาะเพิ่นว่าบ่มีแบบบ่มีของเฮาหั้นนะ
โดย
คันเฮาอยากได้แบบเป็นไม้เป็นหยังก็ต้องเอาเงินซื้อเนาะ
โดย
ก็เลยต้องได้ไม้แป้นไอ้ไม้ซับภาคแบบนี้พี่น้องเขาก็สิว่าไม้แป้นใช่ดอกเนาะอันนั้นเป็นลูกเพิ่นน่ะ
โดย
เพื่อนเพิ่นก็แต่อีตนเนาะ
ลูกก็ดื้อ
เขาก็หาซื้อหาแลกเอา
หาแลกเอาเขากันได้ๆเขาก็ได้ อยู่ดีๆไหมลูก
<laughs> ลูกเพิ่นก็บ่ว่าเด็กน้อยก็สิหลายแล้วแน่เนาะ ข่อยก็สิบ่ได้ขึ้นไปเทิงเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งกันออกลูก นี่เด้เขาก็ไปแลกน้ำเพิ่น แต่เท่านี้แหละก็กินไป
ยังเหลือซำนี้หนึ่งข้าวโอ้พี่น้องข้าวมันก็ยังเหลือซำนี้หนึ่งเนาะ
โดย ไปแลกไปจ้ะวะอยู่น้ำบ้านน้ำเมือง
อยู่ไปซื่อๆเนาะอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองซื่อเพิ่นเนาะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าข่อยกับลาวจักไผอายุหลายกันเนาะแต่
<laughs>
<laughs> ว่าเราก็บ่ฮู้แบบอนาถนาเนาะ
ข้อยก็บ่ได้เข้าโรงหำโรงเรียนโดย
แรกๆก็จะเป็นข้าวเนาะ
โดย อยากได้ข้าวอยากได้เรือนอยากได้แหละคันเพิ่นช่วย
ข้าว
เหลือคนทุกข์คนยากคือผู้ขานี่
โดย แต่ก็ข่อยก็บ่ฮู้ว่า <laughs> สิได้หรือบ่เนาะก็
โดยโดย
มาถ่ายเพิ่นเบิ่งเนาะเผื่อ
โดย
ไผเห็นสมควรเนาะสิช่วยเพิ่นเป็นสิ่งของหรือเป็นหยังก็ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีอีหลีนะพี่น้องบ่มีอีหลีเฮือนเพิ่นก็น้อยๆนะอย่างอยู่ 4คนเนาะ
โดยโดย โดย โดย โดยอยู่สี่คน
ไม้ซับผ้าอันนี้ไม้ก็ไม้กลมๆอยู่นี่มันดอกแล้วมันก็สิหักโลดได้
ดอกมาแล้วจังว่าค้ำเอาทางลมก็ได้
ค้ำเอาเนาะ
ค้ำเอาใหม่
ผัวเพิ่นก็ เป็นคนดุมันอยู่แล้ววะ
ก็ธรรมดาเพิ่นก็ไปคือบ้านคือเมืองเพิ่น
กัน
หาน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นก็ได้ ไปเป็นลูกจ้างบางมื้อก็ได้บางมื้อก็บ่ได้
ไปหาแบบขุ
โดย
ดหากไม้นะพี่น้องบางมื้อก็ได้บางมื้อก็บ่ได้เนาะไปรับจ้างเพิ่น
พูดหากไม้ เออ รับจ้างเพิ่น
ได้ก็มาพอได้ซื้อนั่นซื้อนี่ในครอบในครัวแล้วเนาะ
โดย
เขาให้เป็นมื้อบ่
ให้เป็นมื้อ
มื้อเท่าไรเพิ่นให้
มื้อละ30
โอ้มื้อละ30เบิดมื้อนี่
อืม มื้อละ 30
มื้อละ 30อยู่เนาะพี่น้อง
โอ้ ยากแล้ว
ถ้าพี่น้องหรือว่า FC ท่านใดเนาะ ที่เห็นคลิปนี้เนาะพี่น้องอยากซอยเรือเพิ่นว่าสิเป็นข้าวน้ำหรือว่าเป็นเสื้อผ้าลูกก็บ่ค่อยมีบ่
บ่มี
เสื้อผ้าลูกเนาะหรือว่าสิเป็นของกินของอยู่เนาะหรือว่า ต่อเติมเพื่อนให้เราก็ได้เนาะหรือว่าสิเป็นไม้ตอกขอกตานี่แหละอิหยังก็ได้เนาะเพิ่นก็ดีใจเบิดเนาะ
เออ เลย
มื้อนี้เฮาก็ผ่านมาได้เห็นก็มาเจอเนาะ
<laughs>
เฮาก็บ่มีหยังหลายให้เพิ่นเนาะก็สิเอาเงิน50,000กีบไว้เพิ่นซื้ออัน
ห่างให้มีให้ร่ำให้รวยให้กว้างให้ควงเด้อ
ไว้ให้ลูก เลยอันนี้ก็เป็นเงินแม่ทางประเทศไทยเนาะเพิ่นก็ได้
เออ
มาแล้วก็เพิ่นไว้ให้ค่าน้ำมูกน้ำมันเฮาแหละเฮาก็ได้มาแบ่งให้เพิ่นเนาะ
เลย
ไว้เพิ่นให้ซื้อให้ลูกให้เต้าเพิ่นกินห้านค้าห้านหยังก็บ่ค่อยมีบ่แถวนี้
มีอยู่
อ๋อห้านค้ามีอยู่แต่เมืองนี่ไกลแฮงเนาะเจ้าบ่เคยเข้าไปเลยบ่
ไกลแฮง บ่ได้ไปแล้วรถก็บ่มีรางก็บ่มี คันไปก็ไปนำเอื้อยนำน้องค่ะเพิ่นชวนได้ไปเพิ่นบ่ชวนก็บ่ได้ไป
เออ มันก็มีบ่รถแบบรถชายทางแล่นเข้ามาเนี่ย
บ่มีแหละ
มีแต่รถไถนาเฮานี่
มีแต่รถไถนาเฮานี่แหละ
โอ้ มีแต่รถไถนาเนาะพี่น้อง
เออ
โอเค ก็ขอบคุญขอบคุณผู้ที่เพิ่นให้เงิน ไว้ซื้อนั่นซื้อนี่แหละเนาะพี่น้องไว้เสือช่วยเหลือผู้ที่เพิ่นทุกข์ยากลำบากแน่แหละเนาะ
สาธุ
ก็ขอให้เพิ่นร่ำขอให้เพิ่นรวยขอเพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อสิเมื่อไรเด้อวันนี้เด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดยโดยโดยโชคดีโดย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 
โดย
อยู่ดีมีแฮงเช่นกัน
โดย
เมื่อฮอดเฮือนฮอดชาน
โดย พุ่นแหละค่ะมีโอกาสมื้อหน้ามื้อไหนสิมาหาใหม่
นี่แหละ โดยโดย
โดย
อยู่ดีมีแฮง
บัดนี้เฮาก็สิได้เมื่อแล้วเนาะพี่น้อง
ค่ำมืดแล้ว
โดยค่ำมืดแล้วก็ค่อนข้างไกลเนาะ
เลย
นี่เฮือนเพิ่นเนาะอันนี้
เฮือนเพิ่นเฮือนกันนี่แหละ
อ่ะเฮือนลาว เฮือนลาวเนาะ อันนี้เป็นข้าวเพิ่นหนึ่งข้าวเนาะมันก็สิลำบากแน่แหละหนึ่งมานี่ ลังเถื่อพ้นตกนี่ขึ้นไปหนึ่งทั้งเฮือนบ่ข้าว
หนึ่งตารางเลย
โอ
หนึ่งตารางฝนตกกันหนึ่งตารางบ่ได้หนึ่งทั้งเฮือน
้ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะหรือว่ากดสั่นกระดิ่งเนาะถ้าผู้ใหญ่ท่านใดหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญเห็นก็ซอยเพิ่นเด้อพี่น้องว่าสิเป็นเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะ ก็เพิ่นก็ขาดแคลนหั่นแหละบ่มีข้าวกินเนาะอึดอยากหั่นแหละพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็มีลูกสองคน เพิ่นอยู่นำกันสี่คนเฮือนหลังนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งเนาะ บ๊ายบาย